สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับ เกียรติจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจุดม่วงนะคะ ในโครงการนวดแผนไทย โดยบริการประชาชนนะคะ ฟรีนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2568 นะคะ ประชาชนคนไหนที่อยากเข้ารับบริการนะคะ ขอเชิญได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ คุณหมอบริการดีมากเลยนะคะ นวดคลายเส้นใช่ไหมคะนายใหญ่เขาเรียกว่านวดอะไรคะ
กล้ามเนื้อที่มันตึงนะคะจากการทำงานของเรา
นี่จะเป็นลูกประคบใช่ไหมคะ นวดด้วยลูกประคบใช่ไหมคะ สมุนไพรหอมมากเลยนะคะ
พี่ติ๋วหมอนวดแล้วมาแล้วเรากันนวดที่เส้นเดาพี่ติ๋ว หัว